ฟลิป เอ็น คุ๊ก Pan นวัตกรรมชั้นนำด้วยเทคโนโลยี One Touch Pressure Lock เหมาะอย่างยิ่งสำหรับอาหารจานปลา ด้านนอกสุกกำลังพอดี มาดูด้านในสิคะ เนื้อนุ่มชุ่มดีค่ะ ปลากระพงตัวอ้วนๆหนาๆนี่สุกยากใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้ด้วยสิทธิบัตร Pressure Retention เนี่ยนะคะ คุณจะได้รสชาติที่แท้จริงของปลาพร้อมคุณค่าอาหารครบครัน อาหารประเภทปลาและเนื้อเดี๋ยวนี้นะคะ ง่ายมากๆและไม่ยุ่งยากเลย แค่กลับกระทะเท่านั้น ไม่มีควันไม่ไหม้ค่ะ ปลาหมึกยักษ์แสนอร่อยอุดมด้วยโปรตีนสุกโดยไม่ต้องใช้น้ำค่ะ กุ้งสุกด้วยน้ำของกุ้งเอง เนื้อชุ่มกว่า อร่อยกว่า และได้ประโยชน์มากกว่าค่ะ ยังทำซุปหอยแสนอร่อยได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เห็นไหมคะ อบไก่ทั้งตัวยังง่ายเลยค่ะ อบอาหารชั้นเลิศได้ง่ายดายด้วยเทคโนโลยี Radiant Heat Circulation ที่ผ่านการจดสิทธิบัตรแล้ว สเต็กหนาชุ่ม สุกกำลังพอดีด้วยระบบ Lock One Step Dual Pressure Retention แค่กลับแล้วรอให้สุก ง่าย ไม่ยุ่งยากและสะดวก ทำแพนเค้กที่เด็กๆชอบในเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาที หอมหอม อร่อยอร่อย มันฝรั่งก็สุกเร็วกว่าและนุ่มกว่ามากด้วย ทำของว่างทันใจพร้อมคุณประโยชน์ครบให้กับครอบครัวเพียงแค่ไม่กี่นาที คุณก็ได้ข้าวโพดคั่วอร่อยอร่อยทานแล้ว ลองทำแปะก๊วยดูบ้าง กลับกระทะเขย่าเขย่า เม็ดแปะก๊วยของคุณก็สุกแล้ว ทำขนมปังชุบไข่ทอด เอาไข่ใส่ลงไป ตามด้วยขนมปังแล้วกลับกระทะ อุดมไปด้วยประโยชน์ ไม่เคยทอดไส้กรอกได้รวดเร็วและอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลย คุณยังทำข้าวที่เหลือให้เป็นข้าวแตนกรอบๆได้ด้วยนะคะ ผักก็สุกด้วยน้ำจากผักเอง ทั้งคุณค่าวิตามินและรสชาติยังคงอยู่ ลองทำชีสออมเล็ตดูบ้าง ง่ายและไม่ยุ่งยากเลย เติมข้าวลงไปแล้วก็ได้ออมเล็ตพิต้าแสนอร่อย Flip and Cook Pan Flip and Cook Pan นำเทคโนโลยีใหม่พร้อมฟังก์ชันแสนสะดวกถึงมือคุณแล้วตอนนี้ ยังต้องล็อกกระทะด้วยทั้งสองมืออยู่หรือเปล่าคะ ด้วยระบบล็อก One Touch และแม่เหล็กพลังแรง 4,000 เกาส์ที่ให้พลังเหนือกว่า กระทะล็อกได้ง่ายกว่า และใช้ง่ายกว่า เกลียดคราบน้ำมันเหนียวๆหลังทำอาหารใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้มีถาดดักน้ำมันซึ่งออกแบบด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ คอยดักน้ำและน้ำมันจากกระทะทำให้การทำอาหารของคุณแสนจะเพลิดเพลินและไม่เลอะเทอะ ครบครันด้วยสารกันติดทนนานที่เคลือบชั้นเซรามิกหนา3ชั้น ดังนั้นเพียงแค่คุณเคาะแรงๆแค่ครั้งเดียวก็สะอาดแล้ว ทอดปลานี่เป็นเรื่องยากนะคะ ปัญหาก็คือคราบน้ำมัน ควันและกลิ่น กระทะสองด้านอื่นๆ รั่วซึมง่าย วงแหวนซิลิคอนที่ได้จดสิทธิบัตรแล้วแก้ปัญหาเรื่องรั่วซึมนี้ ด้วยหลักการเดียวกันกับหม้ออัดความดัน จึงไม่มีอะไรรั่วซึมออกมาได้เลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะไม่มีปัญหาเรื่องคราบน้ำมัน ควันและรอยเปรอะเปื้อนเลย การออกแบบโดยอาศัยหลักการทางวิทยาศาสตร์ รับรองได้ว่ากระทะจะเก็บกักและกระจายความร้อนได้โดยดีเยี่ยม ตั้งแต่นี้ไป คุณจะได้รับประทานรสชาติอาหารที่แท้จริง ฟลิป เอ็น คุ๊ก แพน